อายเป็นคนตาหักอย่ามาเอิ้นมาบักสิเด้อเห็นไอ้เป็นคนเซอร์แต่ก็หักเธออย่างจริงใจ อายเป็นหนุ่มบ้านนาการศึกษาบ่แม่นตีไกลมหาวิทยาลัยเคยขับรถผ่านรามคำแหงเคยขับรถผ่านรามคำแหง เห็นวายเป็นลาวกับเป็นลาวเลยทองแดงเลือดที่สานมันแห้งชอบเสียงแดงเสียงลำเสียงพิน ข้าวแกงข้าวแกงชีวิตติดดิน สามเคยยำอินอายกะหักมาบักที่เด้ออายกะหักมาบักที่เด้อ
บักเอียงบักเอียง
บักเออบอกบอกบอกแตกบอกบอกแป้งบอกว่ากันเอิญไอ้น้อยออกน้อยใจเหลือเกินว่ากันเอิญแต่บักที่เด้อ บักเขียบบอกนัดบอกน้ำบอกหูบอกเต้าบอกผ้าบอกเบอร์ก็มาเอิญกันนะถ้าเอิญบักที่เด้อเครียดเด้เครียดเด้ โอ้ย ไม่ได้เครียดเนาะ
เป็นเล่าเนี่ยมันเป็นเล่า
เห็นลายเป็นลาวกับเป็นลาวระดับอินเตอร์ใส่กางเกงแดงเตอร์เสื้อผ้ามากับเป็นผ้าไหม ใส่รองเท้าดาวเทียมเสื้อเอี้ยมลายดอกผู้ใดเรียกสอนรามก็ได้อย่าเอิ้นอายมาบักที่เด้ออย่าเอิ้นอายมาบักที่เด้อ
ตาหักหลายตาหักหลาย เป็นคนตาหักเอียง
อายเป็นคนตาหักอย่ามาเอิ้นมาบักที่เด้อ
เห็นไอ้เป็นคนเจอแต่ก็หักเธออย่างจริงใจ หนุ่มบ้านนาการศึกษาแล้วบ่แม่นที่ไกล
มหาวิทยาลัยเคยขับรถผ่านรามคำแหงเคยขับรถผ่านรามคำแหง
อายบ่มักบ่ลำ
อยากจะย้ำไปเลยคำแหงเมื่อที่สานมันแหงชอบเสียงแคนเสียงลำเสียงพินเห็นมันหนุ่มบ้านนา ชีวิตที่ดิน สามเคยยำอินอายก็หักมาบักที่เด้ออายก็หักมาบักที่เด้อ เป็นอย่างตอบ บักอื้อ บักอื้อบอกบอกแตกบอกฟังบอกแม่บอกมากันเอออะไรออกหน่อยใจนักเกินพากันเอิญแต่บักที่เด้อบักเทียบบอกนักบอกน้าบอกหูบอกเต้าบอกข้าวบอกเบอร์ที่มาเอิญกันละเธอเอิญบักที่เด้อเครียดเด้เครียดเด้ เห็นว่าเป็นลาวกับเป็นลาวระดับอินเตอร์ใส่กางเกงแดงเออเสื้อผ้ามากับเป็นผ้าไหม ใส่รองเท้าดาวเทียมเสื้อกระเอียมลายดอกคุณว่าไอเรียกสอนรามก็ได้อย่าเอิ้นอายมาบักสีเด้ออย่าเอิ้นอายมาบักสีเด้อ เออบ บอกบอกแต่บอกบอกบอกแป้งบอกผ้ากันเอิญอะไรออกหน่อยใจเหลือเกินผ้ากันเอิญแต่บอกเด้อเอาบอกเกียบบอกนัดบอกน้าบอกโอนบอกข้าวบอกข้าวบอกเพอก็ว่าเอิญกันละเธอเอิญบอกที่เด้อเครียดเด้เครียดเด้ เครียดเด้ โอ้ยบอกเพลงอย่างดอกคือบอกบอกบอกแต่บอกฟังบอกแป้งบอกผ้ากันเอิญบอกเอิญหน่อยใจเหลือเกินผ้ากันเอิญแต่บอกที่เด้อก็อย่ามาบอกที่เด้อก็อย่ามาบอกที่เด้อก็อย่ามาบอกที่เด้อ
คือจมเป็นเถอะ
พอจบยังให้เปิดเพลงมีแต่บอกพูดบอกผ้าบอกผ้าบอกเบอร์บอกผ้าบอกบอกเบอร์บอกผ้าบอกแม่บอกเออจะบอกซี่เถอะพนัน
เศร้าเว้าดำ
มันก็ลงมันก็ลงไปลงมาตัวละคนเนาะ
ดำ เนี่ย
คือผ้าหลาผลิตสวนสนุกแท้ มันเป็นยังไงกับว่านี่วิธีเข้านี่นะ
กูบอกกล้านั่งเลยดำตอนนี้
อ๋อ
คันกูนั่งปึ๊บเขาก็ว่ากูเงี้ยวเงี้ยคัก
นางหลุดละเขาเห็นมาเห็นนางเนาะ
ฮะ
สอนนคิดยังสิผ้าเขาไปดีเบอร์อยู่บ่เศร้านี่ล่ะ
กูนั่งนี่มึงนั่งพุ่นเด้อ
ยานาพุทธยานาพุทธ เซ็ตออกเซ็ตออกมันเปียกซื่อๆมา
โอ๊ยบักดำเอาที่สู้ย่างนี่ไปเซ็น
เป็นหยังล่ะ
นี่บักห่ามึงเอ้ย
เอาเอา ให้มันสมฐานะเขาเนี่ย
เออเซ็นดีๆเด้อ
เออนางลงนางลงแบบนี้
ตายบ่บัดเนี่ย คันกูนั่งเขาก็สิว่ากูเงี้ยวเงี้ยเงี้ยเลย
โอ้ยนั่นไง ลาเงียวใส่บอล เอานางนางยานางนา ก็นาง
ซิกดาว
ก็นางน้ำยาดอก มันเปียก
บักห่ามึงเอ้ย
เอาตลอดเป็นยอดดีเนาะ
รายงานโตผู้ขา มีน้ำวานยาจำสวน เกิดมาดงพ่อ ควรแต่บ่มีเด้อผัวสอน กอดตะหมอนนอนแรงแนวมีแห้งคือเขาว่า บ่เคยเห็นดอกจ้า แม่หาได้ก็บ่ มี เกิดมาดงซ้ำนี้ บ่มีคู่มานอนเคียง ฟังเสียงกาเสียงนกอยู่สวนสุนัขเศร้า รับใส่เนื้อหัวเจ้าพิมพิสารพญาใหญ่เมืองยังสวนดอกไม้ ที่ดาไทย พอ เมือง อยู่กับคนบ่หูเรื่อง มากากัง ผู้ดำตาย จากลูกไผ่ละเพิ่งมาอยู่น้ำแต่ยังอ่อน ยาเลียคอยถนอม เลี้ยง รายงานโตผู้ขามีน้ำวายาจำสวน
นาน ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วก็ยังมาว่าแล้ว
มึงเป็นหยังอยู่ดีดำ
แบ่งกันเลยแบ่งกันเลย
เนี่ย
ได้หลายปานไหนนะยาได้หลายปานไหน
ไหนอ่ะ
เอาก็ว่ายาจำสวนเลยได้หลายปานไหนจำสวนมาแบ่งกัน
โอ้ ยหามเอ้ย นั่นมันซื้อกู
เอา ตั้งแล้วเนาะ
สิงดาว
ตายเลยสิดาวอีกแล้ว
รายงานตัวพวกข้ามีน้ำวายาจำสวน
เออ
รับใส่องค์พระราชาพระธิดาทั้งเจ็ดห่อ
อ๋อ
ห้อยมาไล่ไปน้อมถวายพระองค์บ่เคยขาด
อ๋อ
พระดาไทยพ่อใดเบิ่งแง่
อ๋อ
ดำเอ้ยดำ เอามือขึ้นสมัครถามอาครับกูแท้
โอ้ยนางน้ำกับบ่ได้เนาะ
ดำอยู่น้ำยาจนป่านนี้แล้ว
เอ้า
ใหญ่จนป่านนี้แล้วยังในสิหามเมียมาเลี้ยงยาละดำ
เอาก็ตบปากยามันผิดบ่ล่ะเฮ้อ ปาดเออมันจะมาหาให้เนี่ยอย่างเนาะเมื่อเมื่อนึงไอ้ยาให้ดำนี่ให้ลาเนี่ยออกจากเฮียนจะเถียบ่เอาครั้งไปจังหวัดลาเนี่ยเขาคอนร้อนเขาคอนร้อนบ่ล่ะนี่เห็นบ่ แล้วออกไปเล่นน้ำหมาตัวตัวยาก็ไม่ไปยาก็มาตัวนั้นมันจะมาพอความหักอยู่หันก็เดี๋ยวจะจับปากก็ได้หรอ ไปไปซูนให้ยาหรอบ่ว่า
เอาบ่แม่นกูเป็นลูกมันติ
ห่วย
เฮ้ย ดำ
สู้
มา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 ยังไม่ได้สิบปีล่ะ
หยังล่ะ ไปหาบักดำยังมาบักเอาจัก
อยากก็ได้ยินข่าวว่าผู้ใดจะมาสวนเฮา
เฮีย
เมื่อยละเขาถอดใจบ่
ดำห่วงมึงอยู่ในพระธิดามาอีหลีไม่อีหลีเลยนะน่ะ
ไม่ได้นะนะ
มันสิไหน
สู้
ยังล่ะ
มันมีกระทบอยู่หมองนั่น
ใส่
นวด
เห็นว่า
เขาไปถามบ้างเพื่อบักดำ
นวดเดี๋ยวนี้
ตำรวจ
เก็บขี้หนู
อยู่บัก
ไปถามมันมาดู
หาบอกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีหมาบ่มึง
มีหมาบ่
มีหมาบ่
เห็นบ่ยา
มันมีอยู่ในหมา มันบ่มีดอกไปบ่
ไปบ่
ไปอยู่บ่
ไป
ไปไปเฮ้ยเอานึกว่าย่านหมา
ไปถามมึงกัน อัน มีไผอยู่บ่เนาะ พี่น้อยอยู่บ่หมาย
เอา
แม่นบ่
เฮ้ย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 
โอ้ย มาดิเอามาดิจ้า ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่
โอ้ย
เฮ้ย
อีหยัง บักดำบักดำ
เอ้า เฮ้ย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 เอาเอา
บัก
เอา
บักดำบักดำ
กลัวแล้วกูเลยนี่ พอตาเราบังกันฟิลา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 
โอ้ย
มาเล่นไปแล้วจากที่
ก็อยากเล่นอีกเนาะ